นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แต่งไว้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษานะครับ อยู่กันท่ามกลางบรรยากาศช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะครับแล้วก็ ลวดเข้าสู่เทศกาลสำคัญเชียงใหม่ครับ ซึ่ง แน่นอนครับล้านนาเฮากิจกรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของตอนนี้มกนะครับทุกแรงวันจันทร์ถึงศุกร์พูดจากันนะครับและก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิญจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นวิทยุ เอ เอ็ม Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้เลยยังหมูเนาะ K U R P L U S แล้วก็หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะครับจุด คอม เลยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้อ่าถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป ดูแลสุขภาพตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับหน้าหนาว เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะบางวันมีหมอกลงจัดในช่วงที่หนาวจัดๆเนาะช่วงนี้อาจจะบ่หนาวจัดเตื้อ อ่าเป็นต้นฤดูนะครับอาจจะมีฝนลงมาพ่องนะครับขับรถขับราใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาทครับ ไปติดตามข่าวสารกันครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเป็นช่วงไฮซีซั่นเนี่ยแน่นอนครับ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือที่ดูแลสิบเจ็ดจังหวัดนะครับคุณ มาพรณเชียงใหม่เปิ้นก็บอกว่า มีแคมเปญที่จะให้ ทุกคนทุกสำนักงานนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการขับเคลื่อน พัฒนาต่อยอด เสริมกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากโควิดดีขึ้นแล้วนะฮะเข้าสู่ไฮซีซั่นนี้ก็บรรยากาศคึกคักพอสมควรเลยนะคนมาแอวมาก้อยมาอย่างนักนะครับก็เลยมีการจัดกิจกรรมต้อนรับรองรับนะครับหลากหลายเจียงใหม่นักขนาดเนาะมีงานเยอะมากก็เป็นการกระจายรองรับนักท่องเที่ยวจะได้บอกกระจุกตัวที่ใดที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็สำคัญ บรรยากาศของการท่องเที่ยว สดใสจะใดนะเป็นหัวใจหลักเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับเนาะ คุณภัทรอนงค์ณเจียงใหม่นะครับจะมาเล่าให้ฟังว่าแผน ต่อยอดจากตรงนี้นะครับที่มันบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ตัวเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญและก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดี และเป็นตัวหลักนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศโดยเฉพาะเจียงใหม่ของเรานี่นะครับไปติดตามนะครับ
ก็ในปี หน้านะก็ในส่วนของภาคเหนือเนี่ยทางททเนี่ยก็ได้วาง เราเรียกว่าธีมเนาะภาษาอังกฤษ วี พี เนี่ยก็คือเสน่ห์วันวานเมืองเหนือ ก็ไฮไลท์จริงๆก็มีสามคำเนาะคำว่าเสน่ห์ก็คือ charming แล้วก็วันวานก็คือตอนนี้ผู้คนก็หลังจากโควิดก็หวนหาอดีตนะคะแล้วก็เมืองเหนือเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ศิลปะต่างๆพอเอามารวมกันทั้งหมดเนี่ยก็เกิดเป็นธีมที่จะ ใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาคเหนือในปีหน้านะคะทีนี้ถามว่าทำยังไงก็คือจากการกำหนดทิศทางของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเรามองว่าใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของ รายได้นะคะที่หายไปจำนวนท่องเที่ยวก็หายไปเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทางททเนี่ยอยากจะดำเนินการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็คือทำอย่างไรให้เกิดรายได้นั่นก็คือกระตุ้นค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นนะคะเพื่อเมื่อนักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็จะได้มีเงินเข้ามาในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวแล้วก็มาหมุนเวียนใน เศรษฐกิจของภาคเหนือนะคะส่วนที่สองก็คือกระตุ้นความถี่นะคะเราจะเน้นว่าคือจาก เราการที่เราศึกษาพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวคนไทยในช่วงโควิดเนี่ยเราก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางสั้นลงแต่ว่ามีความถี่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีความถี่ก็คือจากเดิมปีนึงเนี่ยอาจจะวางแผนเที่ยวในประเทศ สองหนสามหนแต่ถ้าเราทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเป็นสี่หนห้าหนต่อปีเนี่ยมีความถี่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะก่อให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกเหมือนกันทั้งสองส่วนนี้เนี่ยนะคะประกอบกับรวมกับธีมของภาคเหนือเนี่ยก็เกิดเป็นทิศทางในการท่องเที่ยวของภาคเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีโปรเจกต์ หลักๆเนี่ยอยู่ สามสี่ โปรเจกต์นะคะแล้วก็ ในส่วน พื้นที่นะคะก็จะมี เรามีภาคเหนือเรามีสิบเจ็ดจังหวัดแต่ว่าเรามีสำนักงานททอยู่สิบเอ็ดแห่งนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยแต่ละ จังหวัดแต่ละสำนักงานเนี่ยก็จะนำไปดำเนินงานในพื้นที่ของตัวเองโดยใช้ธีมนี้เป็นหลักนะคะแต่ในส่วนของ ตลาดภาคเหนือภาคภาพรวมเนี่ยทางทางททที่ส่วนกลางเนี่ยก็จะนำเสนอการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ในภาพรวมออกไปโดยเราแบ่งว่าในช่วง เราอยากจะให้ความถี่เกิดขึ้นเนี่ยเราอยากจะให้เดินทางได้ตลอดทั้งปีนะคะทีนี้ทำยังไงเดินทางได้ตลอดทั้งปีเนี่ยสิ่งแรกหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเร็วๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ Event Marketing นะคะการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะนะคะแล้วต่อจาก ลอยกระทงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์เรื่องของเขาดาวเขาดาวตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างวางแผนกันอยู่ในแต่ละพื้นที่นะคะแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันเป็น season ของความหนาวนะคะเรามองว่า อากาศหนาวเนี่ยยังไงก็ต้องเดินทางขึ้นภูเขาขึ้นเหนือนะคะเพราะฉะนั้นก็คือการเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสอากาศหนาวการเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อดูทะเลหมอกการเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อชมดอกไม้เนี่ยยังไงนักท่องเที่ยวก็ต้องเดินทางมาขึ้นมาภาคเหนือนะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าในปีถัดไปเนี่ยนอกจากจะโฟกัสในเรื่องของภาค ภาคเหนือในช่วงหน้าหนาวแล้วเนี่ยเราอยากขายทั้งปีเพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสต่อไปด้วย หน้าฝนนะคะฤดูฝนฤดูฝนเนี่ย คนไม่ค่อยอยากเที่ยวแต่จริงๆแล้วเที่ยวภาคเหนือในฤดูฝนเนี่ยสวยงามกว่าภาค ฤดูอื่นๆเพราะว่ามีป่าไม้นะคะ ขับรถเที่ยวเนี่ยจากพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงโควิดเนี่ยชอบขับรถเที่ยวเองนะขับรถขึ้นเหนือแล้วสองข้างทางเนี่ยเป็นต้นไม้ใบไม้สีเขียวนะคะแล้วก็มีทะเลหมอกสวยงามเนี่ยเราก็คิดว่าจะทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือได้ตลอดทั้งปีค่ะ
เอ่อรายได้รายได้การท่องเที่ยวของภาคเหนือโดยรวมทุกวันนี้โดยเฉลี่ยก่อนโควิดนี่อยู่ที่เท่าไหร่
โดยเฉลี่ยก่อนโควิดเนี่ยถ้าในภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเกือบสองร้อยเอ้ยสองแสนพูดผิดเกือบสองแสนล้านนะคะแต่ว่าในปี ปีนี้จริงๆเอาปีนี้เนี่ยมันยังยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติทั้งหมดนะคะเพราะในช่วงต้นปีมันก็ยังเดินทางกันไม่ค่อยได้แต่เราคิดว่า ถ้าจนถึงสิ้นปีเนี่ยเราน่าจะได้ประมาณเอาพูดถึงรายได้นะคะน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีปกติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดว่าน่าจะเราน่าจะได้นะถึงร้อยเราน่าจะช่วยกันได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะคะ
แสนล้าน
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของก่อนโควิด
ของปีของปีก่อนโควิดค่ะปีหกหกเนี่ยเดิมททยังก็ยัง มีการกระจายการเดินทางไม่ต้องกระจุกตัวยกตัวอย่างอย่างเช่นมาไปเมืองรองบ้างนะคะมาเชียงใหม่แล้วเนี่ยลำพูนดีไหมใกล้ๆนะคะไปจังหวัดข้างเคียงเมืองลำพูนลำปางซึ่งมันสามารถไปได้ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการเดินทางพอตอนหลังนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยอยากอยู่ในที่แออัดมากนะคะไปเที่ยวกันเยอะๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายไปใกล้ๆข้างๆซึ่งตอนนี้ ศักยภาพในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรองเนี่ยก็มีเยอะขึ้นนะคะมีโรงแรมเล็กๆเกิดขึ้นใหม่ๆมากมายเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะให้มีการกระจายการเดินทางไปมันก็จะทำให้การกระจายรายได้กระจายการกระจุกตัวนะคะอันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักอยู่สองอันค่ะสองกลยุทธ์หลักๆ
ไปติดตามข่าวสารอื่นๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเฮาครับ โดยเฉพาะผลพวงของงานลอยกระทงเนาะ ทางจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นก็สรุปงานให้ฟังว่าเป็นจะใดพ่องแล้วก็ รับมือ หน้าไฮซีซั่นเนี่ยนอกเหนือจากจะยิ้มแย้มเรื่องท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับหมอกควันไฟป่าต้องเตรียมพร้อมตัวนะครับ
งานลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่า พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เยอะมากเป็นประวัติการณ์นะครับหลังจากโควิด ฉะนั้นผม เชื่อว่าครับ งานลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยปีนี้นะฮะเป็นอีเวนท์ที่ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่หลังจากโควิดเป็นต้นมานะครับ ก็ถือว่าเรา ได้รับความสนใจจากพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะมากซึ่ง งานลอยกระทงของเชียงใหม่เนี่ยเราปรากฏอยู่ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นั้นนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับ ก็คิดว่ามันอัดอั้นมานานตั้งแต่โควิดนะครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยสามารถสร้าง สร้าง รายได้ให้กับพี่น้องประชาชนมากมายพอสมควร ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็คิดว่าใน ฤดูการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้นะถึงต้นปีหน้าเนี่ยคิดว่ากิจกรรมเราก็มีเยอะนะดังนั้น ก็พวกเราก็คงสามารถที่จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนี้เยอะมากนะครับก็รู้กันอยู่แล้วครับว่า รายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของรายได้ของประเทศนะครับเชียงใหม่เช่นเดียวกันครับถ้าไม่มีการท่องเที่ยวเราก็เงียบเหงาวันนี้ การท่องเที่ยวมาช่วยให้จังหวัดเชียงใหม่เราเยอะมากครับ ครับทีนี้ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ท่านผู้ว่าก็ เน้นย้ำในเรื่องของ ถนนปลอดภัยบ้านเมืองสะอาดนะครับก็ท่านจะเห็นได้ว่าทุกอำเภอทุกท้องถิ่นทุกส่วนราชการ เราได้ระดม บูรณาการร่วมกันในการทำงานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานรับผิดชอบในเรื่องของ ถนนทางหลวงทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทอะไรทั้งหลายแล้วก็ทางหลวงท้องถิ่นนะครับ ก็ปรากฏว่าณวันนี้ นะครับสองข้างทางเนี่ยมีการพัฒนามีการตัดหญ้ามีการ เอ่อ มีการรื้อป้ายประชาสัมพันธ์ทั้งหลายที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้มันถูกต้องซึ่งเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่จะต้องต้องมาร่วมกันในการที่จะดำเนินการนะครับพี่น้อง ส่วนราชการเนี่ย ผู้รับผิดชอบเนี่ยมีเพียงหยิบมือเดียวนะครับถ้าพวกเราทำกันทุกคนนะครับที่อยู่อะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวแล้วมันรกรุงรังไม่สวยไม่งามก็ช่วยกันดำเนินการครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับท่านท่านผู้ว่าต้องการที่จะให้เชียงใหม่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวฉะนั้นมันต้องมีความสวยงาม มีความสะอาดมีความสะดวกสามารถที่จะรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดปี นะครับเรื่องที่สองนะครับก็คงเป็นเรื่องสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่จะเกิดขึ้นในเดือนอีก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับก็ท่านผู้ว่าท่านเน้นย้ำนะครับท่านบอกว่า สถานการณ์ไฟป่าปีนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันต้องรณรงค์ช่วยกันไม่ให้เกิดขึ้นถึงแม้จะเกิดขึ้นก็ให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าสถิติของ การเป็นโรคทางเดินหายใจโดยเฉพาะยิ่งโรคมะเร็งเนี่ย ของ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยสูงที่สุดในภาคเหนือนะแล้วก็สูงที่สุดในประเทศไทยด้วย นะครับฉะนั้นก็คงต้องมาร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหาเราต้องไปแก้ที่สาเหตุ นะครับ ปัญหาหมอกควันและไฟป่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเฉพาะควันจากเครื่องจักรกลเครื่องจักรรถยนต์ทั้งหลายนี่แต่หลักๆเนี่ยมันก็คือการเผาเกิดการเผาไหม้ในพื้นที่ป่าพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับ ฉะนั้น ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า วันนี้พวกเราจะต้องตระหนักในปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจังหวัดเรามีบุคลากรเพียงหยิบมือเดียว การที่จะทำให้สำเร็จในการแก้ปัญหาให้สำเร็จแก้ที่สาเหตุทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่เรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าสาเหตุหลักๆของของหมอกควันและไฟป่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่สามสาเหตุหลักๆนะครับก็คือเรื่องของ การขยายพื้นที่ทำกินไปเผาป่าขยายพื้นที่ทำกินหรือไปบุกเบิกพื้นที่ใหม่นะครับเพราะณวันนี้พี่น้องชาวบ้านเนี่ย ไม่มีที่ดินอีกเยอะแล้วพวกนี้ก็พยายามที่จะอยากได้ที่ดินก็ไปเผาป่าไปตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็เผาเป็นที่น่าเสียดายครับเราปลูกมาเยอะแล้วก็ถูกทำลายไปเยอะนะครับณวันนี้ในเขตพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยไม่รวมไม่รวมป่าอนุรักษ์ไม่รวม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรทั้งหลายนะ ป่าสงวนเนี่ยถูกทำลายไปไม่น้อยกว่าห้าสิบผมว่าเยอะมากนะเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราไม่ไปแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้แล้วเนี่ย อนาคตลูกหลานก็จะไม่เห็นป่านะครับ ก็อยากฝากพวกพี่น้องประชาชนช่วยกันนิดนึงนะครับนอกจากเรื่องการขยาย พื้นที่ทำกินแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อดั้งเดิม บอกว่าถ้า ไม่เผาแล้วเนี่ย จะไม่ได้กินเห็ดถอบ <laughs> นะฉะนั้นคือพี่น้องประชาชนครับพวกเราต้องร่วมมือร่วมใจกันในการที่ประชาสัมพันธ์นะครับว่า เห็ดถอบเนี่ยมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วถึงแม้จะไม่มีการเผาป่านะครับไม่มีการเผาแม้กระทั่งมหาลัยแม่โจ้ก็ยังมีการปลูกให้พวกเราดูสามารถที่จะเผยแพร่สามารถที่ปลูกได้สามารถที่จะที่จะทำกินเองได้เรื่องเรื่อง นะครับแค่เราเอาไอ้พวกสปอร์ของเห็ดมาผสมแล้วก็รอเวลาที่มันจะออกนะครับก็ทำได้ไม่จำเป็นที่ต้องไปเผานะครับอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ต้องไปร่วมมือร่วมใจในการที่จะ แก้ไขปัญหาไอ้นี่คือส่วนหนึ่งเลยนะครับทำให้เมื่อเขาไปเผาป่าแล้วเนี่ยมันลามไปทั่วครับมันมันไม่ได้อยู่จำกัดในวงขอบเขตขอบเขตจำกัดนะมันก็ลามลามลามไปป่าท่านเห็นว่าตอนกลางคืนกลางค่ำกลางคืนตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้ว ไอ้เราก็อยู่กับป่านะกลางค่ำกลางคืนขับรถไปเนี่ยเราก็เห็นไฟเป็นสายยาวเลยสวยแต่ไอ้นั่นคืออันตรายมหันตภัยอันใหญ่หลวงนะ ตั้งแต่เป็นเด็กจนถึงวันนี้อายุหกสิบแล้วปีหน้าก็เกษียณแล้วก็ยังเห็นอยู่นะครับแนวไฟทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ว่าก็เลยว่าเอ้ยอย่างนี้เราต้องมาช่วยกันนะขณะที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันดับไฟเราทำในสิ่งที่ไปแก้ไขปัญหาที่สาเหตุดีกว่าไหมไอ้คนที่ไปจุดอย่าไปจุดเลยไอ้คนที่ไปขยายเขตพื้นที่ทำกินเนี่ยอย่าไปขยายเลยมันมันผิดกฎหมายนะอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันนะครับป้องกันต้องมาก่อนไอ้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันภายหลังนะครับพอไฟลามแล้วก็ไปดับเนี่ยมันคือการแก้ไขปัญหามันไม่ใช่คนจุดคนเดียวแต่คนไปดับเป็นร้อยเป็นพันนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วย นะครับว่าเราเราต้องมาช่วยกันเราต้องมีความตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ว่าก็ให้นโยบายว่า สิ่งที่ทางฝ่ายบ้านเมืองทำดีแล้วเราก็จะทำดีต่อไปนะครับแล้วก็จะขยายผลให้มันดียิ่งขึ้นสิ่งใดก็ตามที่มันไม่ดีมันแก้ไขปัญหาที่สาเหตุไม่ได้ เราก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นประชาสัมพันธ์น้อยไปก็ประชาสัมพันธ์มันมากขึ้นให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ตระหนักถึงปัญหาให้มากขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงคงต้องมาร่วมร่วมมือร่วมใจกันนะครับบางคนก็อ้างว่าอ้าวไฟมัน หมอกควันไม่ได้มันมาจากบ้านเรานะมันมาจากที่อื่นมาจากจังหวัดอื่นท่านผู้ว่าก็บอกว่าเอ้าจะประสานจังหวัดอื่นให้เรามาจัดสรรเวลาการเผาเลยคือณวันนี้เราต้องมีการชิงเผานะจากการศึกษาทางวิชาการเนี่ยการชิงเผาเพื่อที่กำจัดเชื้อเพลิงก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องทำถ้าเอาเชื้อเพลิงมารวมๆกันทุกปีทุกปีไม่เผาเนี่ยนะครับพอมันเกิดเผาครั้งนึงมันจะเหมือนต่างประเทศนะมันไฟไหม้ทีนึงมันโอ้โหมหาศาลนะครับเราก็คงชิงเผากันแต่ชิงเผาแบบวิชาการนะในเชิงวิชาการก็คือว่าอำเภอนี้จะเผาวันนั้นถึงวันนี้อำเภอนั้นวันนั้นถึงวันโน้นอะไรเงี้ยนะครับจังหวัดอื่นเช่นเดียวกันก็ต้องสลับกับจังหวัดเราด้วยก็ต้องมีการประสานร่วมกันทุกอย่างถ้าเราทำแก้ไขปัญหาร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจบนะครับ
ช่วงสารพันข่าวสารโดยนักศึกษาฝึกปฏิบัติงาน
พบกับรายงานข่าวภูมิภาคจากศูนย์ข่าววิทยุมก.เชียงใหม่กันครับ ปศุสัตว์แม่ฮ่องสอนรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคในโคกระบือ นายสมพงษ์พิพัฒน์พงษ์ชัยปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยโรคเฮโมรายิกเซพทิซีเมียและการทำลายเชื้อในพื้นที่เสี่ยงรอบที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลห้วยผาอำเภอแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำโดยนายธีรชัยชัยธรรมปศุสัตว์อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่ฮ่องสอนเจ้าหน้าที่กลุ่มพัฒนาสุขภาพเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งจัดหน่วยงานบริการเคลื่อนที่ออกเป็นสี่ชุดออกให้บริการฉีดวัคซีนกระจายครอบคลุมพื้นที่โดยได้ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยในงัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวควายสองร้อยหกสิบห้าตัวรวมเป็นสี่ร้อยสามสิบห้าตัวจากเกษตรกรจำนวนสามคนและฉีดวัคซีนป้องกันโรคเฮโมรายิกเซพทีซีเมียในควายสองร้อยหกสิบห้าตัวจากเกษตรกรจำนวนสามคนพร้อมตัวปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ให้ความรู้ความสำคัญของวัคซีนในสัตว์การเลี้ยงสัตว์ตามหลักความปลอดภัยทางชีวภาพให้กับเกษตรกรในพื้นที่นอกจากนี้ยังสาธิตวิธีการฉีดวัคซีนกับการฉีดพ่นทำลายเชื้อโรคบริเวณฟาร์มปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนกำหนดให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการยะวัคซีนให้ครอบคลุมทั่วจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยที่มีเป้าหมายดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคในงัวควาย ซึ่งการรณรงค์ฉีดวัคซีนตามนโยบายกรมปศุสัตว์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรรับรู้และตื่นตัวในการนำสัตว์มารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการเกิดโรคและลดการสูญเสียจากโรคระบาด สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตรภาษา วัฒนธรรมและบริการสาธารณะ ชัยวัฒน์จันดา นักศึกษาฝึกสหกิจศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์บูรณาการชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เจียงใหม่ รายงาน
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการวันนี้นะครับคงเวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับกราบไหว้สาทุกท่านและดูแลสุขภาพกันตัวนะครับก็เข้าสู่ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันตัวนะครับจะได้แอลได้ไปหั่นไปนี่ม่วนๆก็เปิ้นนะครับจะได้อู้เปิ้นหูเรื่องนะครับอย่างเช่นที่เราไปแอลกันนั่นของไม่ขายนะครับคนนักก็คือจะไปออกันนะผมว่านะไปเบียดเสียดเฮาหันกรณีการเบียดเสียดเหยียบย่ำกันนักละเพราะนั้นก็ทยอยทยอยไปนะครับมันก็จะได้ม่วนได้งานบ่มีเหตุอันอย่างเกิดขึ้นเนาะภาวนาบ่ให้มีเหตุเพศภัยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณเหมือนกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ